ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวสายที่ราคาถูก แต่ว่าคุ้มค่ามากให้ชมกันนะครับ ก็คือสายตัว Baseus โดยใช้ตัวอะแดปเตอร์ของ Anker นะครับ มาดูกันนะครับ สำหรับตัวสาย Baseus ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสายที่ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียว ตรงข้อต่อนะครับ อย่างที่เห็น จะเป็นยางที่ค่อนข้างแข็งแรง นะครับ เพื่อรองรับ การเปลี่ยน ลักษณะของสายเพื่อไม่ให้สายขาดในนะครับ ตรงนี้ลองสังเกตดู แล้วก็ส่วนที่เป็นสายสังเกตดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายถักที่ถักค่อนข้างจะมีช่องว่างให้งอนะครับ สังเกตดูได้ไม่ใช่ถักแบบแข็งๆเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ รอไล่มา ตรงนี้ก็จะมีสายสำหรับพัน พันเพื่อเก็บนะครับ แล้วก็จะมีหมุดล็อกตรงนี้ สามารถพันเก็บสายได้ ลองมาดูอีกฝั่งนึงนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะมีไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปตัว C แล้วมีไฟบอกได้ แล้วก็ส่วนทองแดงเนี่ยสังเกตดูจะเห็นเป็น ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ นะครับ จะไม่เป็นสนิมสำหรับตรงหัว ดูดีเหมือนของ Apple เลยนะครับ หลังจากที่ลองเสียบไฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นลักษณะรูปตัว C แล้วก็มีสี เป็นสีขาวนะครับ หลังจากที่ชาร์จปกติแล้วเนี่ยสีขาวมันจะมี dimming กระพริบเบาๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเต็มแล้วเนี่ย ตัว C นี้จะไฟดับ นะครับ หมายความว่าสายเส้นนี้ฉลาดพอที่จะตัดไฟเมื่อไฟเต็ม iPhone นะครับ ลองมาชาร์จดูนะครับ ผมจะลองทดสอบกับ iPhone หก เอส Plus ที่แบตเหลือน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าจะ มีความสามารถในการจ่ายไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ สาย Baseus เส้นนี้สามารถจ่ายไฟได้ หนึ่งจุดหก แอมป์ โอ้โห สูงมากเลยทีเดียวนะครับ เราก็ จะมี voltage อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด ซึ่ง voltage ตัวเนี้ยก็จะถูกควบคุมโดยตัวอะแดปเตอร์ของ Anker ตัวนี้เอง ซึ่งผมมองว่าอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยมีคุณภาพมากนะครับ ราคาแพงด้วย แล้วก็การจ่ายไฟก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า แอมป์ ค่อนข้างจะนิ่งเลยทีเดียวนะครับ หมายความว่าอะแดปเตอร์ก็ดี สายไฟก็ดีแต่ราคาถูกนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อหามาใช้มาติดรถติดบ้านไว้นะครับ พกไปไหนมาไหนก็สะดวก ค่อนข้างจะดูแข็งแรงนะครับ